Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MSC แล้วมีสมัยชันเนี่ยนะครับผมอยู่กับผมเชียร์ลงในเกม ROV นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมีโค้ดนะฮะผมมาให้ทุกท่านได้กรอกได้ไล่กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นโค้ดของอะไรก็ไปรับชมได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยรบกวนทุกท่าน ช่วยมากับปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนนี้นะครับโอเคปะ ก็ใครที่ยังไม่แบบว่าอะไรนะยังไม่แบบว่าคุณว่า ใครที่ยังนะครับผมไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับผมใจ skin เนี่ย Assassin skin เนี่ยนี่ร่างนี้นะครับผม Evo ของ Butterfly นะครับผมนะ2รางวัลด้วยกันนะครับผมใครยังไม่ได้ไปร่วมสนุกนะครับผมคลิป ล่าสุดนะครับผมก่อนหน้านี้นะคลิปก่อนหน้านี้สิ ก็ไปดูกติกาและก็วิธีการเล่นได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปคอมเมนต์ไปแชร์ไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า ได้ลุ้นดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะฮะอาทิตย์หน้าก็จะมาสุ่มแจกแล้วนะครับผมโอเค ไปดูโค้ดเราดีกว่านะครับผม ไปที่กิจกรรมเลยนะครับผมประกาศเกมมาที่แลกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับผมคลิกเข้าไปเลย โอเคนะครับผมเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับผมหน้าแรกไอเทมโค้ด ROV แล้วก็กรอกตรงนี้ไปเลยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมใครที่ยังไม่ร่วมสนุกนะครับผมไอกิจกรรมแจกโค้ดนะครับผมแจกโค้ดบัตรแกรน่าเนาะเพื่อไปซื้อ skin Evo นะครับผมของ Butterfly นะครับผมก็ไปร่วมสนุกได้นะครับผมนะคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ โอเค มา เพื่อไม่เสียเวลาครับผม B H V B อีกทีนึงแล้วก็ Z B Z นะครับผม Q 65นะครับผม B C 7 T ตามนี้นะครับผม B H V B Z B Z Q 65 B C 7 T นะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับผมใครยังไม่รู้ก็มาไล่เลยนะครับผมกดย้ำไปเลย แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับผม เข้าไปดูนะครับผมว่าเราได้อะไรนะครับผมนะฮะ มาดูที่นี่กล่องจดหมายถ้าใครไม่เห็นนะครับผมให้รีเกมเข้ามาใหม่นะครับผมมีรางวัล ROV รับคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมโอ้โหให้แค่2เองนะครับผมนะ ได้2นะครับผมคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผม ซึ่งสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับผมนี่เลย เอาไปแลกตรงนี้นะครับผมกิจกรรมลอตเตอรี่นะครับผมนี่ลอตเตอรี่แล้วก็มาที่วงเวทอัญเชิญนะครับผมซึ่ง ผมแนะนำว่าสมมติว่าถ้าเรายังมีไม่เยอะนะครับผมหรือว่าเรามีแบบน้อยๆนะเรามีน้อยใช่ปะ เราก็เก็บไว้เยอะๆนะครับผมเก็บไว้ให้มันได้เยอะๆได้สัก101ค่อยมาสุ่มอย่างนี้สุ่มทีละ50สุ่ม5ครั้งใช้50คัมภีร์นี่มันมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มอันนี้นะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมนะ อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้สุ่มเลย เอาไหนดีว่าเดี๋ยวขออนุญาตดู รางวัล ว่ากรอบก็สวยเว้ย นี่คืออะไร กรอบอันนั้นสวยมากเลย มันเหมือนกันไหม ใส่ล่ะ กรอบนี้ก็สวยนะฮะผมนะแต่ผมชอบอันเมื่อกี้มากกว่าโอเคอันนี้นะครับผม สุ่ม5ครั้งเขียนไปเลยนะครับผม MSC เนาะช่องเรา M S แล้วก็ตัว C ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้แหละ อะไรวะนี่ อีโมจิรัวๆแล้วก็กล่องเปิดเพื่อสุ่มรับสกินเช่านะครับผม เขียนสุ่มอีก ให้มันเป็นตัว M ให้ได้สวยๆโอ้ช่างมันนะฮะผมนะ ไปเลย ก็ตามนั้นนะครับผมนะ ไอโค้ดตามนั้นนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ร่วมกิจกรรมสนุกสนุกก็โอ้ย เฮ้ยเป็นไงล่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าอยากได้แบบกรอบรูปนี้ก็ แคปไว้ก่อนนะครับผมแคปเอาไว้อวดน้องชายผมนะมันชอบแบบ นะฮะผม โอเคถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราจะได้ กรอบนั้นอยู่แล้วนะครับผมเมื่อกี้นะ อันนี้ก็เอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผม ก็ ไปเล่นนะครับผมเล่น RV ใครอยากเล่นด้วยก็ add มานะครับผมหัวหน้าเผ่าไก่นะฮะ TB ข้างหน้าแล้วก็เครื่องหมายขีดหัวหน้าเผ่าไก่ เครื่องหมายคำพูดแล้วก็หัวหน้าเผ่าไก่ เล่นไม่เก่งนะครับผมแต่ก็เล่นเรื่อยๆนะฮะนะตอนนี้ก็ลงมาจากนั่นแล้วล่ะลงมาจากอะไรนะเอ้ยนี่ได้สุ่มเห็นไหม ถ้าอิโมจิถาวรเนี่ย เล่นก็ตกมาจาก rank ไอ้นั่นแล้วแหละเมื่อกี้นะฮะผม rank คอนนะฮะก็ลงมาแล้ว ขึ้นแป๊บเดียวขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมขึ้นไป10ดาวก็ลงมาเหลือเหมือนเดิมนะฮะผมนะโอเคเราได้เยอะเหมือนกันนะนี่ คลังเราไปเปิดดีกว่า ได้รับเร็วนี้นะครับผมนะนี่เปิดรุ่นรับ อ๋อนี่เปิดเลือกเลยนี่หว่าโอ้โห อันนี้ เอฟเฟกต์วาร์ปเว้ยเอฟเฟกต์วาร์ปน่าจะเท่นะ เอาเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วกัน อีโมจิก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกรอบรูปก็มีแล้วเมื่อกี้สีทองนะฮะสีฟ้ายังมี แต่ขอ เลือกเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เปิดมา นี่ถาวรนะครับผมถาวร ยืนยันนะครับผมแล้วก็อันนี้นะฮะ เผื่อไปเผื่อได้แบบอะไรเก๋ๆหน่อย ไม่ได้อะไรเลย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้อันนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมไปกดติดตามนะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ ไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเจอ skin นาครอสนี่แหละนะฮะร่างอีโบนะฮะผมนะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย